28 ข้อนี้เราสามารถทำส่วนเท่ากันได้เนาะแต่ครูจะแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับข้อนี้มันอยู่ในรูปอนุกรมเทเลสโคปิกเนาะเราจะแยกเป็น1ส่วน2เนี่ยแยกเป็น1คูณ2 6เนี่ยแยกเป็น2คูณ3 2เนี่ยแยกเป็น3คูณ4แล้วก็20แยกเป็น4คูณ5 30แยกเป็น5คูณ6ถ้าสังเกตเนี่ยนะครับเลขมันจะมีซ้ำๆกันเนี่ยมี3ซ้ำกันมี4ซ้ำกันมี5ซ้ำกันอย่างนี้นะครับจะอยู่ในรูปอนุกรมเทเลสโคปิกทีนี้ตัว1ส่วน2อันนี้ทดลองแยกดูเนาะแยกเป็น1ส่วน1ลบ1ส่วน2ก็ทำส่วนเท่ากันเนาะข้างหน้าก็คูณ2ข้างหลังไม่ต้องคูณก็ได้อย่างนี้เนาะลบกันได้เศษ1ส่วน2ถ้าสังเกตเนี่ยมันเท่าเดิมเราลองแยกตัวนี้บ้างเนาะ เป็น1ส่วน2ลบ1ส่วน3ก็เหมือนเดิมทำส่วนเท่ากันอันนี้ก็คูณ2คูณ3ผัดกันคูณเนาะก็ได้3ลบ2ส่วน2คูณ3ลบกันก็ได้เศษ1ส่วน2คูณ3ถ้าสังเกตเท่าเดิมเลยเราสามารถแยกออกเป็นเศษส่วน2ตัวเนาะเป็น1ส่วน1ลบ1ส่วน2ตัวถัดไปเราก็แยกเหมือนเดิมเป็น1ส่วน2ลบ1ส่วน3ตัวถัดไปเราก็แยกเหมือนเดิมครูสลับสีให้เห็นชัดเนาะ1ส่วน3ลบ1ส่วน4ตัวถัดไปก็เป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน5ตัวสุดท้ายได้เป็น1ส่วน5ลบ1ส่วน6เราดูดีๆเนาะเนี่ยแยกแบบนี้มีข้อดีนะครับ1ส่วน2ตัดกันเอง1ส่วน3หักลบกันเหลือ0 1ส่วน4ก็หักลบกันเหลือ0 1ส่วน5ก็หักลบกันเหลือ0เราก็ตัดออกเลยเบ๊เข้าให้เบ๊ บุ บะนี่หมดเลยเกลี้ยงนะครับก็เหลือหัวกระท้ายเนาะหรือใครจำเป็นสูตรก็ได้นะครับอันนี้ครูแสดงวิธีทำให้ดูก็ได้เศษ1ลบเศษ1ส่วน6เนาะ1ลบ1เศษ1ส่วน6ก็ทำส่วนเท่ากันก็เป็น6ส่วน6ลบ1ส่วน6ลบกันก็ได้เศษ5ส่วน6ทีนี้เขาให้เอาค่า a ไปหาคำตอบต่อเนาะ a ได้เท่านี้เสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าตัวเลือกไหนมีค่ามากที่สุดถูกไหมตัวเริ่มจากตัวเลือกที่1เขาบอกว่าให้เอา2คูณกับ a ก็เอา2คูณ5ส่วน6ก็ตัดกันโบ๊ะบ้าเข้าให้ก็ได้5ส่วน3ทำเป็นจำนวนคละแล้วกันได้1เศษ2ส่วน3นะเรียบร้อยไปดูตัวเลือกที่2เนาะเขาบอกว่าให้เอา a บวก2 a คือ5ส่วน6บวกกับ2อันนี้ก็มองเป็นค่าได้เนาะเป็น2เศษ5ส่วน6ไปดูตัวเลือกที่3ให้ยกกำลัง2เนาะเศษ5ส่วน6ยกกำลัง2 5 5 25 6คูณ6ได้36ถ้าสังเกตเศษน้อยกว่าส่วนเนาะแสดงว่ายังไม่ถึง1อันนี้ก็ค่าน้อยกว่าข้อ1อีกถูกไหม ไปดูตัวเลือกสุดท้ายเนาะตัวเลือกที่ 4 เขียนตรงนี้แล้วกัน ตัวเลือกที่ 4 เนี่ยถ้าสังเกตมันเป็นการกลับเศษส่วนของตัวเลือกที่ 3 เนาะอันนี้เราก็สลับบนล่างเลยเอา 36 อยู่ข้างบน เอา 25 อยู่ข้างล่าง ถ้าทำเป็นจำนวนคละเนาะก็จะได้เป็น 1 เศษ 11 ส่วน 25 1 เศษ 11 ส่วน 25 เนาะได้ 1 กว่าๆทีนี้เราก็ดูว่าใครเยอะที่สุด ถ้าสังเกตในเลข 2 เยอะสุดเห็นไหมข้อนี้ก็เลยตอบแล้ว ตอบตัวเลือกที่ 2 นั่นเอง